พี่ก้อยมาร่วมงานกับ
ค่ะ
ทาง Lazada วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้อาทิรานะคะผลิตภัณฑ์ของก้อยก็ได้เข้าร่วมแคมเปญกับ Lazada นะคะ เป็น Exclusive เลย แล้วก็เรียกว่ามาร่วมฉลองแคมเปญใหญ่ของ Lazada ในวันนี้ 11.11 นะคะ
จัดโปรให้
โอ้โห สุดๆเลยค่ะ ก็มันก็เป็นเรียกอะไรเป็นตัวช่วยเรื่องผิวของก้อยนะคะ ที่ทำให้เนี่ยว่าที่เจ้าสาว <laughs> ใช่เราก็ต้องแบบเตรียมผิวแล้วก็ดูแลแล้วก็บำรุงตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าวันจริงมันจะต้องแบบต้องนอนน้อยมากๆ เราก็ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ คือความเครียดมันก็จะทำให้แบบผิวเราอาจจะโทรมหรือว่าแต่งหน้าไม่ติดหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องเหมือนมีตัวช่วยที่จะบำรุงจากข้างในให้ผิวเราดูเปล่งปลั่ง แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ คนที่เรารักทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ดูแลทั้งผิวแล้วก็สุขภาพค่ะ
ก็ต้องเอาไปบำรุงพี่ตูนช่วงนี้ด้วยให้ผิวผ่องใส
ใช่ก็ จัดเต็มค่ะตอนนี้คือ เรียกว่าต้องให้ทานละใช่
ช่วงนี้ช่วยว่าที่เจ้าบ่าวยังไงบ้างคะเขาอาจจะไม่ค่อยแบบว่าชินโฉมแบบเรา
เออจริงๆช่วงนี้พอมันใกล้เข้ามาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะดูแลคือ มันก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะก็ครั้งเดียวในชีวิตนะคะเราก็ต้องดูแลแบบ ให้ครบทุกองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นวันสำคัญ
เคี่ยวเข็นเขายากไหมคะ
เพราะเขาเป็นแบบผู้ชาย
ต้องเคี่ยวเข็น
ก่อนหน้านี้ก็ยากค่ะแต่ว่าพอเริ่มใกล้ๆแล้วแบบ เหมือนเขาคงแบบว่าเอ้ยเห็นจากเราแล้วเราแบบเราตั้งใจเราดูแลตัวเองแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็จะต้องแบบเหมือนแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรได้บอกได้ไหมคะพี่ตูนแบบไปเข้าสปาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มีไม่มี คืออันนั้นยังเป็นสิ่งที่ยากอยู่ค่ะก็
ทำอะไรบ้าง
อาจจะก้อยก็ต้องช่วยเหมือนบำรุงทาครีมอะไรเงี้ยแล้วก็บำรุงอัดวิตามินอะไรแบบเนี้ยค่ะให้เขา
คลินิกอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
หน้าใส
ยากมากเลยค่ะ
ไม่ยอม ไม่ยอม
ใช่ก็คือเราก็ต้องเหมือนแบบว่า ต้องทำเป็นคนทำให้เขาอะเขาถึงจะยอมคือเขาเป็นผู้ชายแบบผู้ชายมากๆอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีใจที่เขาแบบเออยังยอมให้เราแบบได้ดูแลในช่วงเวลาที่มันสำคัญอะไรเงี้ย
ช่วงนี้เห็นเดินสายแจกการ์ดไปแจกพี่เบิร์ดด้วย
อือหือ ใช่ค่ะก็ จริงๆเป็นช่วงนี้ก็คือต้อง ไปแจกการ์ดผู้ใหญ่ด้วยตัวเองทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าไปที่ผู้ใหญ่ฝั่งบ้านของพี่ตูนก็คือตึกแกรมมี่ก็ได้เจอแบบ ทั้งอากูพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ว่าการได้เดินสายแจกการ์ดเองอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเขาดูแลแล้วก็สนับสนุนเรามาตั้งแต่เรายังเด็กๆหรือว่าเริ่มเข้าวงการอะไรเงี้ยเพราะ มันเหมือนเราได้พูดความในใจอะได้มีโอกาสได้ขอบคุณเพราะบางทีเราอยู่ในงานมันอาจจะไม่ได้ใกล้ชิดเพราะคนอาจจะเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะการที่เราได้เดินสายเราไปเจอพี่ๆเจอผู้จัดเจอผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาเรามาตั้งแต่แรกเริ่มอะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบก้อยกับพี่ตูนแบบรู้สึกมีความสุขมาก
เห็นก้อยแบบตื่นเต้นตั้งแต่วินาทีแบบแจกการ์ดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม ค่ะ
เห็น
คืออย่างที่ไปเจอพี่เบิร์ดใช่ไหมคืออย่างเจอพี่เบิร์ดนี่คือ เขาก็คือที่สุดแล้วของประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบตื่นเต้นนะคือเราก็ จริงๆก็เกรงใจเราไม่รู้ว่าพี่เบิร์ดจะมีโอกาสได้มาหรือเปล่าแต่แค่ได้ ไปเจอได้ไปกอดแล้วพี่เบิร์ดอวยพรแค่นี้ก็แบบเออฟินมาก
เออ
ยังเหลืออีกเยอะไหมคะที่ต้องแจก
เยอะ <laughs> พูดเลยว่ายังเหลืออีกค่อนข้างเยอะค่ะก็ อันฝั่งพี่ตูนอาจจะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีฝั่งของก้อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ไปทางช่อง3มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปหาพี่ๆผู้จัดอีกหลายๆท่านแต่ว่าเพื่อนนักแสดงอาจจะมีการส่งการ์ดไปอะไรอาจจะไม่ได้ไปเชิญด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างชุดที่โพสนี่คือยังไงฮะไป fitting
อะไรนะคะ
ชุดที่โพสนี่คือไป fitting หรือว่า
ชุดที่เห็นอยู่ใช่ไหมคะยังไม่ใช่ชุดของจริง
อ๋อ
ใช
อันนั้นคือชุด
่ อันนี้เป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือน ในคืนใช่เป็นเหมือนเรา prelim <laughs> ใช่คือแม่ป้อมชวนมาเหมือนแบบลอง
พี่ลิม
test ดูอะค่ะว่าเออถ้าวันงานเสื้อผ้าหน้าผมจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชุดที่เห็นใน IG ตอนนี้ก็คือยังไม่ใช่ชุดจริงเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์วันนั้นวันงานเลย
แล้วของจริงของเราเรียบร้อยยังคะ
ใกล้ใกล้ละค่ะประมาณสัก 80%ตอนนี้อาจจะมีแบบเหมือน fitting เก็บความเรียบร้อยอีกนิดหน่อยค่ะ
เห็นหลายคนคาดหวังนะชุดเจ้าสาวเพราะว่าเรามากับธีมสวนสนุกอะไรเงี้ยชุดจะต้องเป็นยังไง
ค่ะ เดี๋ยวรอดูวันนั้นค่ะ
อย่างชุดเจ้าสาวนี่เซอร์ไพรส์พี่ตูนด้วยไหมคะหรือว่า
เออหรือพี่ตูนช่วยคิดแล้ว
เห็นด้วยกันก่อน
คือตอนแรกก็กะว่าจะให้เขาเห็นวันงานแต่ว่าไปไปมาๆเหมือนแบบก็ไปด้วยกันค่ะช่วงนี้คือพี่ตูนไป fitting ก็ไปด้วยอะไรเงี้ยพี่ตูนก็มากับก้อยก็เลยเหมือน ได้เห็นกันไปบ้างบางส่วนแต่ว่า วัน fitting กับวันจริงมันก็น่าจะคนละ feel กันเนาะแต่พี่ตูนก็ได้เห็นแล้วเขาก็แบบว่าเห็นแล้วเขาก็น้ำตาคลอเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
เออทำไมอ่ะสวย
อืมมันเหมือนเขาคงที่เขาบอกก้อยนะเขาแบบรู้สึกดีใจกับก้อยอะไรเงี้ยเราแบบเออเขาก็ เหมือนไม่เคยเห็นเราในชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ย
ยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งใกล้วันความตื่นเต้นเรา
เรียกใกล้วันเออใกล้วันตื่น
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันมีทั้งความตื่นเต้นแล้วก็ความกังวล แล้วก็เครียดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีในส่วนของการจัดการหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็ แต่ก็พยายามแบบเหมือนแบบ เออทำให้ทุกอย่างมันสนุกอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็ต้องแบบเหมือนเราก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดเพราะว่า มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วมันเป็นครั้งเดียวที่เราได้รวมคนที่รักเราและเรารักจริงๆมันเหมือนเป็นการขอบคุณทุกคนอ่ะเหมือนงานเลี้ยงขอบคุณทุกคนจริงๆเราก็เลย ตั้งใจอยากทำให้มันดีที่สุดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ยิ่งการเตรียมนี่ยิ่งดูแบบว่ารักกันมากขึ้นไหมคะได้เห็นมุมต่างๆที่คุยกันขึ้นด้วยไหมในการ
เถียงกันมากขึ้น <laughs> เพราะว่าบางทีมันก็มีอะไรที่มันแบบต้องปรึกษากันความคิดเห็นบางทีบางอย่างไม่ตรงกันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ อันไหนที่แบบเอ้ยเรื่องนี้ให้พี่ตูนดูแลเราก็แยกกันอะไรเงี้ยอ่ะเรื่องนี้ก็จัดการเรื่องนี้พี่ตูนจัดการก็จะคุยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ ไม่อยากทำให้มันกลายเป็นว่าเอ้ยงานแต่งงานมันควรจะเป็นงานที่มีความสุขที่สุดเราไม่อยากให้มันเครียดอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะ
แป๊บ
<laughs>